สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินเข้าป่านะครับ ถ้าคุณเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า วันนี้เราจะเข้าป่าเดินทางไปกลับเป็นระยะทางทั้งหมด เจ็ด กิโลนะครับ ตอนนี้กำลังเดินอยู่บนที่สะพานบุญนะครับ ที่ วัดป่าดอนแก้วห้วยวะนะครับ เดินสะพานบุญเสร็จเราก็จะเดินเลียบเคียงออกนอกวัดนะครับ แต่ว่าก็เป็นพื้นที่ ที่วัดดูแลอยู่นะครับ ซึ่งวัดดูแลอยู่ทั้งหมด สามร้อย ไร่นะครับ ตอนนี้ผ่านสวนยางนะครับ สวนต้นยางนานี่ก็ปลูกใหม่นะครับ ได้ระยะเวลาประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ ก็มีเจ้าตูบนะครับ เดินตามหลวงตานะครับ อากาศดีมากครับ คุณผู้ชม อากาศเย็นสบายนะครับ เดินเข้าป่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หลวงตาบอกว่าเดินเอายานะครับ สมุนไพรในป่านะครับ เจ้าตูบก็ทำหน้าที่อารักขา แต่ว่าก็หายไปบ้างในบางเวลานะครับ ท่านดูแลป่านะครับ ปลูกป่า ตรงนี้เป็นป่าที่ปลูกนะครับ เสริม เติมแต่งนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นป่าต้นยางนะครับ หลวงตาแอบงงนิดนึงนะครับ ใครมาเด็ดใบไม้ต้นยางนาของท่านนะครับ แต่ก็เดินผ่านไปนะครับ แค่ดูแค่รู้แค่เห็นนะครับ
บ่เคยบ่ได้เด้อบ่เคยบ่ได้เด้อพี่เจ้า
เมื่อจะเข้าป่าจริงๆแล้วนะครับ
พุทธ
ท่านก็
ไปดินไปหลังไปก่อน
แนะนำการเดินนะครับเดินยังไงให้ได้บุญให้ได้ปัญญา
ย่างนี่ก็ย่างเงียบๆเบิ่งเจ้าของเบิ่งลมหายใจเขาออกเจ้าของ ขวาพุทธไทยโทบ่ย่างไว้นักบ่ย่างไก่แต่เขาบ่ได้ย่างเขาบ่ได้ย่างจงกรมได้ย่างเขาเอิ้นว่าจะลงนี่ก็แม่น
ให้มีสติอยู่กับตัวเองนะครับ ซ้ายพุทธขวาโทนะครับ
ย่างย่องๆย่าง
ซึ่งการเดินครั้งนี้นะครับมี
ย่ายย่ายย่ายอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ผู้สูงอายุนะครับมี
ก็คุบเจ้าของอยู่หันหน้าไปทั้งหมดเออเออ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่มาร่วมปฏิบัติธรรม
มาพุทโธนี่กัน
ซึ่งเป็น แม่ชีนะครับ ถือศีลแปดนะครับ บวชชีพราหมณ์นะครับ
ว่าคือเขาเขาเขา
อยู่สักประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะครับ ถือว่ามาร่วมเดินเอาบุญด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะได้ไปทำวัดสวดมนต์นะครับ
มาแล้วนี่นี่ต่างหากปัจจุบัน คือเพื่อนัก อันนี้เรียกว่าอาจจะพูดไปเรื่องอะไร
ช่วงนี้หลวงตาก็สอนข้อคิดนะครับ สอนการใช้ชีวิต สอนการอยู่ปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้าท่านใดเหนื่อยล้านะครับ มาเดินเข้าป่ารับไอธรรมชาติ รับ พลังจากธรรมชาติได้นะครับ
ข้างหน้าข้างหลังบ่ได้ยิน
เมื่อหลวงตาแนะนำเสร็จแล้วก็ไปต่อกันเลย มีปลวกนะครับ กำลังเดินทางนะ เราก็ก้าวนะครับ ไม่เหยียบไม่ย่ำ นะครับ ให้ชีวิตเขานะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะมา
ไปนั่งเบาแค่ ไปไปทำบุญ
ร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ หรือว่าอยากจะมาอยู่ถือศีลแปดเงียบๆนะครับ ที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ หนึ่งวัน สามวัน ห้าวัน แปดวัน หรืออยู่เป็นเดือนก็ได้นะครับ ในระยะทางเดินของเราก็จะมีทั้ง กิ้งก่า โอ้ขออภัยนะครับ กิ้งกือนะครับกำลังออก ที่ไหนมีกิ้งกือแสดงว่าที่นั่นยังเป็น ธรรมชาติยังมีอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ เรากำลังเดินเข้าป่านะครับ ตอนนี้เริ่มสับสนงงกับทางนิดหน่อยนะครับ ถ้าให้ BIGMONK กลับเองก็คงจะกลับไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามีซอยลัดเลาะนะครับ เยอะเสียเหลือเกินนะครับ ก็เอาเป็นว่าตามหลวงตาไปก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่มียุงนะครับ ในป่ารู้สึกว่าไม่มียุงตั้งแต่เดินมารู้สึกว่าไม่มียุงเลยนะครับ หลวงตาบอกว่ามันจะเป็นป่าโปร่งนะครับ แล้วก็เป็นป่าของ ต้นมะดันนะครับ ต้นมะดันนี่มีรสเปรี้ยวนะครับ ยุงไม่ชอบนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินลัดเลาะมาได้สักประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ยังเหลืออีกตั้งไกลเลยนะครับ พ่อหลวงตาบอกว่าด้านหน้าจะมีสะพานนะครับ มีกุฏิพระมีที่เดินจงกรมนะครับ ทำไมถนนหนทางที่นี่ถึงดูสะอาดสะอ้านจังนะครับ ก็ จะมีพระคุณเจ้านะครับ ท่าน แบ่งหน้าที่นะครับ แบ่งพื้นที่แบ่งโซนนิ่งกันนะครับ ท่านก็จะทำการ ปัดกวาดนะครับ ทุกวันถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของท่านนะครับ ได้ออกกำลังกายได้ดูแล ผืนป่าด้วยนะครับ จากท่านก็จะเข้ามา ประจำจุดของท่านนะครับ ซึ่งพระที่นี่มีทั้งหมด สิบสาม รูปด้วยกันนะครับ
มองดูดีๆเด้อมองดูรถน้อยๆ
อากาศดีมากนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็
ไม่มีเจตนา
เจริญพรนะ แนะนำได้มารับชมมา ร่วม ถ้ามีโอกาสนะครับ ไม่ต้องตั้งใจมานะครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมา ก็มาร่วมรับชม มาร่วม ดูนะครับได้นะครับ เดินต้องเดินถอดรองเท้านะครับ คุณผู้ฟังนะ หลวงตาบอกว่าเป็นการสปาเท้าด้วยนะครับ ก็รู้สึก นุ่มๆนะครับ รู้สึกนุ่มเท้าดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ เพราะว่า ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้ามีฝนนี่ก็คิดว่าน่าอาจจะลื่นนิดนึงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะไม่สบายแล้วนะครับ รู้สึกว่าเริ่มมีเหงื่อนิดๆนะครับ การเดินนะครับ ได้ออกกำลังกายนะครับ ได้เหงื่อนะครับ ได้สูดเอาอากาศ นะครับ ที่บริสุทธิ์นะครับ เจอเจ้ากิ้งกืออีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ถือว่า บรรยากาศนะครับ ถือว่า สดชื่นนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ หลวงตาบอกว่าอยู่ที่นี่นะครับ ปลูกป่าดูแลป่านะครับ อยู่เพื่อให้ไม่ได้อยู่เพื่อเอานะครับ อยู่เพื่อดูแลรักษา นะครับ ป่าจึงยังเป็นป่าอยู่นะครับ ซึ่งคนส่วนมากนะครับ จะแสวงหา ผลกำไรจากป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ชาวบ้านมาหาเห็ด ชาวบ้านมา เขาเรียกว่า ยิงนกตกป่านะครับ หลวงตาก็เลยทำเขตอภัยทานให้นะครับ ก็ถือว่าได้ช่วยกันดูแลรักษาในส่วนนี้นะครับ นี่หลวงตาชี้ให้ดูนะครับ กุฏิที่ พังนะครับ ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาระยะประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ สาม กิโลเมตรแล้วนะครับ เข้าสู่โซนของป่านะครับ ที่มีอากาศเย็น มีความเย็นนะครับ หลวงตาบอกว่า ด้านหน้านะครับ มันมี ตะไคร่น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่า ทางนี้เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะครับ ไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ถ้าให้กลับก็คงจะกลับไม่ได้แล้ว น่าจะหลงทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ตามหลวงตาไปต่อครับผม เดินทางมาข้ามสะพานนะครับ สะพานเล็กนะครับ ก็จะมาเจอ กุฏิไม้นะครับ ที่พักสำหรับ พระคุณเจ้าที่ท่านมา นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ด้านนอก ถือว่าอยู่ไกลมากนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสถานที่เดินจงกรมนะครับ ในตอนกลางคืนตรงนี้นะครับ ก็ใช้เทียนนะครับ ให้แสงสว่างเอานะครับ เดินลับเลียบนะครับ เลียบคลองลำน้ำนะครับ แต่ว่าสถานที่นะครับ โอ้โห เหมาะมากนะครับ สัปปายะมาก เงียบสงบนะครับ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นที่เห็นนะครับ ต้นไม้ที่เราเห็นนี่ก็คือต้น มะดันนะครับ มะดันเปรี้ยวนะครับ ซึ่งที่นี่อำเภอห้วยทับทันนะครับ ก็จะใช้เป็น สินค้าโอท็อปของ อำเภอนะครับ ก็คือไก่ย่างไม้มะดันนะครับ คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็ คอมเมนต์นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Big Monk ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางได้ประมาณ สามกิโลนะครับ ครึ่งหนึ่ง สามกิโลครึ่งนะครับ เราก็ยังเข้าสู่บรรยากาศของการเดินป่ากันอยู่นะครับ ฤดูฝนนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวนะครับ ที่นี่จะ เย็นกว่าข้างนอกมากนะครับ สมมุติถ้าข้างนอกนะครับ อากาศสักประมาณ สิบ ห้า องศา ตรงนี้ก็จะอยู่สักประมาณ สิบเอ็ด องศานะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของผู้นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา นะครับ นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ในป่านะครับ ถือว่า เป็นที่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่จะมา แสวงบุญหรือว่าแสวงหาความสงบในจิตใจนะครับ ก็จะมีแท่นปูนนะครับสำหรับนั่งนะครับภาวนาไว้ให้นะครับ หัวสูงต้องก้มนะครับ ส่วนหัวต่ำไม่ต้องก้มนะครับ หลวงตาจะพูดคำนี้นะครับ เราเข้าป่าเราต้องเคารพป่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่เคารพนะครับ หัวก็จะแตกได้นะครับ ชนเถาวัลย์ต้นไม้นะครับ เดินทางมาไกลนะครับ รู้สึกว่าแต่รู้สึกมีความสุขนะครับ รู้สึกว่าไม่เหนื่อยนะครับ อาจจะมีเหงื่อบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าไม่เหนื่อย เพราะว่าได้มาเห็นอะไรที่ สบายตานะครับ ก็สบายใจนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานวัดใจนะครับ กำลังจะขึ้นสะพานวัดใจก็สร้างมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นสะพานลวดสลิงแขวนนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือสะพานวัดใจนะครับ เดินต้องมีสตินะครับ ต้อง ระมัดระวังนะครับ แต่ว่าไม่ขาดนะครับ เพราะว่าเป็นสลิงดึงทั้งสองข้างอยู่
โอเคครับแม่ก็อย่ามาป้องกันเด้อ
ให้ดูนะครับบรรยากาศของการ เดินเข้าป่าครั้งนี้ครับ ธรรมชาติแค่ไหน
ยืนยืนก่อนเด้อมามามาเลยพอสมควรแล้วยืนยืนห่างกันชนแขนเอาว่าตามสิกายเบาใจนิ่ง
กายเบาใจนิ่ง
จิตสงบ
จิตสงบ
สยบปัญหา กายเบาใจนิ่ง จิตสงบ สยบความวุ่นวาย กายเบาใจนิ่ง จิตสงบ สยบความเคลื่อนไหว เรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่ต้องพูด ถ้าพูดแล้วมันไม่จบ มันจะยาว มันจะมีเรื่อง เรื่องบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องถาม ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม
ถ้าถามแล้วมันไม่จบ
ถ้าถามแล้วมันไม่จบ
มันจะเยอะ
มันจะเยอะ
มันจะยาว
มันจะยาว
เรื่องบางเรื่อง
เรื่องบางเรื่อง
ไม่จำเป็นต้องตอบ
ไม่จำเป็นต้องตอบ
ถึงแม้ถูกถาม
ถึงแม้ถูกถาม
ไม่ต้องตอบก็ได้
ไม่ต้องตอบก็ได้
เพราะถ้าตอบแล้ว
เพราะถ้าตอบแล้ว
อาจจะผิด
อาจจะผิด
เพราะคนถาม
เพราะคนถาม
มีคำตอบไปแล้ว
มีคำตอบไว้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องตอบ
ไม่จำเป็นต้องตอบ
นิ่งสงบ
นิ่งสงบ
สยบทุกเรื่อง
สยบทุกเรื่อง
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
อย่าทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องบานปลาย
อย่าทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องบานปลาย
จงทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
จงทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก
ทำเรื่องเล็กให้มันหมดเรื่อง
ทำเรื่องเล็กให้มันหมดเรื่องแค่นี้ก็จบ
แค่นี้ก็จบ สงบปากสงบคำ
สงบปากสงบคำ
มีความสุข
มีความสุข
สาธุ
สาธุ
ค่อยๆมาอย่างมีสติ ไม่ขาดเราก็ขึ้นสลิงสามเส้นข้างล่าง แล้วใส่เชือกอาศัยสลิงทุกอย่างมันกลมเกลียวด้วยเชือกด้วยสลิง เดี๋ยวนี้เมื่อตีนไกลอย่างนี้ไหวไหมเออโอเคจะได้ลงลงมันจะออก มันงอก
ครับ
ถ้าเป็นเพาะจริงๆมันต้องเกิดก่อนมันถึงจะ ก่อนแต่ถ้าปล่อยมันเกิดเองมันจะ จะไม่ขึ้นไหว ดูแลตัวเองด้วยระมัดระวังมีสตินะอย่าเผลอนะสติน้ำยังไม่แห้งทีเดียว มันจะลื่น ดูแลตัวเองด้วยเด้อ เป็นแต่ก้าวเท้าเดินน้ำยังไม่แห้งทีเดียว ยืนก่อนยืนก่อน ลองว่าตามอยู่อยู่ในปัจจุบัน
อยู่ในปัจจุบัน
ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น
ต้องอยู่กับตัวเองให้เป็น
ใจเย็นให้พอ
ใจเย็นให้พอ
รอให้ได้
รอให้ได้
อดทนให้ได้
อดทนให้ได้
ใจต้องนิ่ง
ใจต้องนิ่ง
คุมตัวเองให้ อยู่ ดูตัวเองให้ได้ อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา จงใช้ปัญญาแก้ไข ใจเย็นๆ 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 ทุกอย่างมีทางออก ทุกอย่างมีทางแก้ไข นิ่งสงบ สยบปัญหา นิ่งสงบ สยบความวุ่นวาย นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อย่าทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องบานปลาย จงทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้มันหมดเรื่อง เรื่องทุกเรื่อง มันยุ่งยาก มันวุ่นวาย เพราะตัวเราเอง เพราะจิตของเราเอง มันไม่นิ่งพอ นิ่งสงบ สยบปัญหา นิ่งสงบ สยบความวุ่นวาย นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว สงบปากสงบคำ มีความสุข สาธุ หลับตาไว้ตาไว้หลับตาไม่มี หลับตาขาลงขาลงก้าวขาลงนิดนึงหลับตา เดินอย่างมีสติ เดินอย่างมีสติเดินอย่างมีสติเดินอย่างมีสติ เด้อ ยังล่างล่างข้าวเด้อ ล่างข้าวก็ดูได้ดีเด้อล่างข้าวอย่างของก่อนที่หยุด เออแม่เย็นดินล่างข้าวอย่างของ เออล่างข้าวให้มันข้าวฝีมือน่ะให้ฝีมือ
บ่ต้องย้ำดอก <laughs> อยู่นี่ละ <laughs> นี่ละมันสิยกลงมานี่ละ
ขยับมาตรงกลางอาตมาจะเดินตามเดินตรงกลาง
ผู้นำแสงสว่าง ถ้าไม่มีรูปนี้ก็ไม่มีแสงสว่าง เพราะว่าท่านเป็นผู้ต่อปลั๊กไฟและหลอดไฟนะครับ
เราแสงสว่าง
เป็นเป็น
ในก้อนแก้วเลยนะนี่แสงสว่างในก้อนแก้วเลยนะครับ
อ่า เป็นผู้นำแสงสว่างนะครับ เป็นพระผู้นำพาแสงสว่างนะครับ
ขาดผมไม่ดับหมดเลยนะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมไปจ่ายค่าไฟด้วยนะครับ
ไปก็ไงประมาณ รู้สึกว่าจะเยอะเหลือเกิน
อ่า สุดยอดสุดยอดครับงานฝีมือนะครับ ต้องมีความรู้
ถ้าเราไม่ให้เขาจะขอไหมล่ะ ของรางวัลของกำนัลที่ควร มีให้กันโดยต้องไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งขอโอกาส และให้โอกาสเขาบ้างขอโอกาสเขาบ้างให้โอกาสเขาบ้าง สอง ขอกำลังใจและให้กำลังใจเขาบ้างสามขออภัยและให้อภัยเขาบ้างสี่ขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมเขาบ้างเขาจะสังคมจะน่าอยู่ สังคมจะน่าอยู่ ดังนั้นที่ว่าคนที่มาอบรม หนึ่งเขาจะเฉียดเป็นเฉียดตายเขาจะเคยที่เจอปัญหาหลากหลายที่เฉียด เฉียดบ้างต้องสู้กับคนโดนโดนในที่การหามันประมาทแต่คนที่ประมาทมันก็มันก็ประมาทเป็นมาจากคนที่แข็งแรงอยู่แต่คนเรานี่เขาพอได้ ได้แต่บริมีโอกาสเป็น
แม่นครับ
บางคนมีบ่จะบอกไป
ครับมีครับ หลายคนแหละสามสี่คน
เกือบเกือบทำ